อัลลอฮ์รักสำหรับคนที่เตาบัตตัว เราจึงไม่ต้องสงสัยเลย อัลลอฮ์จะรักคนไม่ชั่วเลย ไม่ใช่ แต่อัลลอฮ์รักคนชั่วที่สำนึก พี่น้องตอบอย่างเดียว ทำไมอิสลามได้ใจคนเลวๆทั่วโลกอะ ทำไมเอาชนะใจมาเฟียได้ เอาชนะใจคนค้ายาได้ เอาชนะใจคนไม่เอาอะไรเลยได้ อย่างเดียวครับ อิสลามให้โอกาส ชูใจอย่างเดียว เลวยังไงมึงก็เปลี่ยนได้ มึงก็ดีได้ เพราะอะไรครับ บาบุรเราะห์มะห์วาซิอะห์ ประตูแห่งความเมตตาของอัลลอฮ์กว้างมาก แต่วันนี้บ่าวถึงเวลาจะกลับมาหาอัลลอฮ์หรือยัง อะลัมยะนิลิลลซีนะอามานู ยังไม่ถึงเวลาอีกกันนั้นหรือ โอ้บรรดาผู้ที่อีมาน อันตักชะอะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์ ที่หัวใจเจ้าจะสงบ แล้วจะน้อมรับด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ถามตัวเอง ถามเด็กติดน้ำท่อม ถามเด็กติดยา ถามเด็กแว้น ถามเด็กสก๊อย ถามนักเลงโต ถึงเวลาสำนึกหรือยัง